สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะนะคะก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆจะได้รู้จักนะคะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับ สมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์ค่ะรวมไปจนถึง การเป็น ผู้อำนวยการ ของชมรมโหราโพธิญาณนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะก็แนะนำตัวเองเสร็จละอืมนะคะ ก็เราก็มาดูผลงานกันดีกว่า ก่อนอื่นขอโชว์ผลงานในจุดนี้ก่อนละกันเนาะนะคะใน สูตรสามตัวบนสามตัวล่างนะคะที่โชว์ให้เห็นตรงจุดนี้นะคะสามตัวบนสามตัวล่างนะคะเราจะเห็นจากตั้งแต่ต้นปีมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะตั้งแต่สิบเจ็ดมกราคมมาจนถึง สิบหกมิถุนายนผลงานโดดเด่นมากมายนะคะแดงก่ำไปหมดเลยนะคะหมายถึงเลขที่เข้านั่นเองนะคะ บางรอบก็เข้าสามตัวสองตัวเนาะนะคะมาแต่รอบนี้นะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสองหนึ่งหกเข้าที่เลขสองก็คือเก้าสองนั่นเองค่ะนะคะประมาณนี้เนาะน่าชื่นใจนะคะประมาณนี้แล้วก็เรามาดูในส่วนของปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะช่วงนี้ปรับราคาลงจากราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะท่านใดอยากได้ก็สามารถกิ้งก้างเข้ามาติดต่อเข้ามาได้เลยเรามาดูสถิติของงวดนี้กันนะคะงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะรอบนี้อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสองนะคะเลขที่ออกก็คือสองเก้าเก้าสองล่างนั่นนั่นเองค่ะนะคะน่าชื่นใจนะคะท่านใดอยากได้ก็สามารถกิ้งก้างเข้ามาหาอาจารย์ต่ายเนาะนะคะที่หมายเลขอันนี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะเพียงแค่คุณทักไลน์เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทิน เขาดูรูปเพื่อเข้า วี ไอ พี รวมไปจนถึง การทำบุญขอเลขที่บัญชีบุญหรือการดูดวงหรือการตรวจสอบเลขเบอร์โทรศัพท์ซึ่งหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยบอกบอกได้เลยนะคะว่ามัน Amazing กับดวงชะตาเราจริงๆว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาแบบนี้แบบนี้โดยที่การพยากรณ์ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่การพยากรณ์ดวงชะตาอันนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะคะประมาณนี้เลยเนาะนะคะ เราไปดูผลงานเก่าๆให้ชื่นใจกันก่อนละกันนะคะในส่วนของเลขดับบนนะคะเลขดับบนนะคะงวดที่แล้วออกแปดศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดมีไหมตุ๊ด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 ไม่มีแสดงว่าศูนย์เลขดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วเอาอยู่ตลอดตลอดเลยนะคะประมาณนี้ก็น่าชื่นใจนะคะสำหรับสมาชิกท่านใดที่มีเอาไปดูก็จะมีมีคนเข้ามาโทรบอกว่าอาจารย์หนูดูเลขดับของอาจารย์เป็นสถิติเลยโอ้โห รับกินฟรี <laughs> ว่าไปนะคะก็แล้วแต่ท่านเนาะก็แต่ก็ดีใจด้วยแล้วกันนะคะส่วนเลขดับล่างของอาจารย์ต่ายค่ะนะคะเลขดับล่างของอาจารย์ต่ายเนาะงวดนี้งวดวันที่สิบหกนะคะดับล่างของเราคืออ่าเลขที่ออกก็คือเก้าสิบสองเรามาดูนะคะเก้าสิบสองมีไหมตุ๊ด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 ไม่มีแสดงว่าเก้าสิบสองของเราเอาอยู่ดับอยู่อีกแล้วอีกแล้วนะคะประมาณนี้ อ่ะ นะคะดับแล้วเราก็ไปดูเลขทักษะกันดีกว่านะคะอันนี้ก็เป็นเลขที่โดดเด่นจริงๆนะคะ อ่าเฉพาะวันนี้วันเดียวเนาะท่านที่จะเอาเลขของอาจารย์ต่ายเป็นแนวทางในการที่จะไปสุ่มซื้อหรืออะไรก็ตามมันสามารถใช้เลขตัวนี้เพราะว่าจากสถิติที่อาจารย์จับมาแล้วมันเข้านะคะอย่างรอบนี้ถ้าเป็นอมอ่าธกส เผอิญว่าสีเขียวอาจารย์หายอาจารย์ใช้สีส้มมันก็ธกสเหมือนกันเนาะสีส้มนะคะอาจารย์ให้สองสี่ อ่าสองสี่ล่างแล้วก็หกสามบนตรงๆนะคะแล้วก็ออมสินนะคะแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะรัฐบาลเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นเองค่ะนะคะก็ต้องแสดงความดีใจกับทุกท่านที่ร่ำรวยนะคะบางท่านก็บอกว่าอาจารย์ขอทักษะหน่อยอยากดูทักษะเป็นแนวทางก็ก็ตามนั้นเลยนะคะรอบนี้ออกอ่ะตามไปดูค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เลขเด็ดอุ้ยแม่หก <laughs> ในส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์นะคะรอบนี้เนาะอาจารย์ให้เด่นอยู่สอง หนึ่ง หกตามที่เมื่อกี้โชว์นะคะประมาณนี้เลขที่ออกก็คือเน้นที่เลขสอง สอง หกกับเก้าตัวเดียวกันคือแจ้งแล้วเนาะนะคะก็จะเป็นสองเก้าเก้าสองนั่นเองนะคะแล้วก็ข้างบนก็คือศูนย์เจ็ดนะคะประมาณนี้เนาะสามตัวล่างก็คือหนึ่งศูนย์หกนะคะก็ ดูจากหน้าตารางนี้ก็สามารถมีโชคชัยร่ำรวยนะคะเกิดขึ้นแต่ถ้าท่านใดบอกว่าโอ้โหอาจารย์ มันดูยากดูเย็นนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะอาจารย์ก็เข้า วี พี แล้วกันค่ะจะได้ดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆเนาะเพราะอาจารย์จะเน้นบนบนล่างให้เรียบร้อยนะคะเลขวิ่งเลขอะไรให้เรียบร้อยให้คุณเป็นสถิติในการที่เข้าไปดูในส่วนของสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะส่วนของสูตรหนึ่งนี่สูตรหนึ่งเป็นอย่างนี้นะคะ ในส่วนของสูตรหนึ่งนะคะไปดูที่ล็อกเจ็ดนะคะ เจ็ดลากลงมาก็คือศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะคะก็จะเป็นสามตัวโต๊ดเนาะแต่ว่าสูตรหนึ่งกับสูตรสองต่างกันนิดหนึ่งนะคะต่างกันอย่างไรบอกว่าสูตรหนึ่ง มันหาไม่นะเอาทำไมล่ะเอาไม่อยู่นะคะมันหลุดมันพลาดได้นะเราก็ไม่รู้เนาะว่า ในรอบนี้ มันจะออกเบิ้ลหรือหามก็ไม่มีใครตัดใครจะไปรู้ได้เนาะประมาณนั้นนะคะแล้วก็เพียงแต่สูตรหนึ่งอ่ะข้อดีของมันคือจำนวนเลขมันน้อยทำไมถึงน้อยล็อกหนึ่งมีแค่สิบตัวสิบถึงสิบสี่ตัวเท่านั้นนะคะไม่ได้มากไปกว่านี้แต่สูตรสองตัวเลขมันจะเยอะหน่อยแต่เบิ้ลหามเอาอยู่นี่คือข้อข้อแตกต่างของมันข้อดีของสูตรหนึ่งและข้อดีของสูตรสองนะคะสูตรหนึ่งตัวเลขน้อยโอกาสสุ่มเสี่ยงหรือการเล่นมันง่ายขึ้นนะคะสูตรสองล่ะนะอ่ะสูตรสองก็เอ่อ อ่าสูตรสองก็จะตัวเลขเยอะหน่อยแต่ชัวร์นะคะประมาณนั้นเพียงแค่คุณหาเลขเลขดับไปตัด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 ทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นแค่นั้นเองเนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็เพียงแค่คุณรู้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นในสูตรสองนะคะสมมติว่าคุณรู้ว่ามีศูนย์คุณไปดูที่ล็อกศูนย์เลขที่ออกก็คือศูนย์ เจ็ด แปดแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นเอ่อล็อก ล็อกอะไรเดียว ถ้าเป็นเป็นสูตรสองอ่าถ้าเป็นสูตรสองเออไม่ใช่ถ้าเป็นล็อกเจ็ดเลขที่ออกก็คือเจ็ดศูนย์แปดนะคะแต่ถ้าเป็นล็อกแปดนะคะมันก็คือแปดศูนย์เจ็ดตรงๆแบบนี้เลยค่ะนะคะแล้วก็ง่ายดูง่ายเข้าใจง่ายเพียงแค่คุณรู้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นอ่าอย่างนี้เลย โอเคไหมนะคะประมาณนั้นเนาะ โอเคค่ะขออนุญาตวางก่อน นะคะ ในส่วนของรอบนี้อาจารย์ขอเสนอเป็นเลขดับล่างละกันนะคะจะได้ติดต่อต่อเนื่องกันเนาะ เมื่อกี้ดับบนไปแล้วงวดนี้ดับล่างดับล่างดับล่างอุ้ย อุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย ตีลังกาซะอย่างนั้นเนาะดับล่างดับล่างนะคะงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะอาจารย์ให้สามแปด สามเจ็ด สามสี่ สี่แปด สองหนึ่ง สามสาม หนึ่งสาม แปดสาม แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ สามสอง ห้าหก แล้วก็เก้าเก้าค่ะ แคปหน้าจอนะคะ หนึ่งสองสามแคปเจอหนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอน่าจะแคปทันนะอืมเนาะประมาณนั้นก็ เลขดับล่างก็คือเลขที่ไม่น่าจะมา ไม่น่าจะมานั่นเองนะคะดังนั้นเราก็เลือกเล่นเลือกพิจารณาเอาเพื่อจะได้ลดต้นทุนเราเราไม่ต้องไปโหมเสื้อซื้อสักหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ ไม่ต้องนะคะประมาณนั้นนะโอเคขออนุญาตวาง เนาะนะคะประมาณนั้นสำหรับสมาชิกที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกันเข้า วี ไอ พี อยากได้เลขเน้นๆนะคะก็พิมพ์คำว่า เข้ามาในไลน์อันนี้นะคะ ไอ ดี ไลน์ หกสามห้าเก้าหนึ่งห้า เบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าสองแปด สองหกสองหก นะคะ เข้ามาในไลน์แล้วพิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะ เมื่อพิมพ์แล้ว จากในนั้นคุณก็เลือกรูปขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ อาจจะเป็นพี่หมายเศรษฐีเศรษฐีพระเอกรูปหล่อของเรานี่เองนะคะหนึ่งเส้นทำไมถึงชอบเป็นอันนี้ล่ะอาจารย์ก็เนื่องจากว่ามันมีตัวเลขขึ้นนะคะ ตัวเลขขึ้นสำหรับเอาไว้เสี่ยงโชคเนาะท่านใดอยากได้ก็เอาไปเสี่ยงโชคเอานะคะหนึ่งเส้นได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดนะคะแล้วก็ได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ได้สูตรหนึ่ง หนึ่งสูตรเนาะได้สูตรหนึ่งนะคะ ผมเกะกะมากนะ <laughs> เกาหน้าเกาตา สูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่ง หนึ่งงวดนะคะก็ทักเข้ามาแต่ถ้าท่านอยากจะได้สิบงวดก็อาจจะเป็นพี่ปีเสียเปลี่ยนสีนะคะ หยกน้ำผึ้งเอ่อหยกน้ำผึ้งนะคะปีเสียเปลี่ยนสีนะคะหยกเขียว หรือกำไรนินอ่าว่าไปนะคะหลายๆอย่างคุณพิมพ์เขาว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้คุณเลือกพิจารณาจากราคารูปลดไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสามเส้นได้ส่วนลดอีก สามเส้นได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ได้ได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดนะคะรวมไปจนถึงการที่คุณจะได้ สูตรหนึ่งและสูตรสองนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็เคสพิเศษเลยค่ะสำหรับท่านที่สั่งสร้อยข้อมือมาสี่เส้นอ่านะอาจารย์แจกเล่มนี้ให้ฟรีหนึ่งเล่มค่ะ ลดแลกแจกแถมให้ฟรีหนึ่งเส้นเลยนะคะประมาณนี้ นะ สั่งสี่เส้นแถมปฏิทินให้ฟรีมูลค่า หนึ่งพัน บาทให้ฟรีเลยค่ะนะคะประมาณนั้นงวดรอบปีนี้อาจารย์ทำพลาดไปนิดนึงทำเยอะไปหน่อยนะคะของก็เลยเหลือเยอะก็เลยลดแลกแจกแถมไปแล้วกันเนาะนะคะประมาณนั้นแต่ถ้าท่านใดบอกว่าไม่เอางบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยก็เล่มนี้เล่มเดียวนะคะสามารถดูจนถึงสิ้นเดือนธันวาได้นะคะประมาณนั้นเนาะโอเคค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะอ่าแล้วก็ติชมกันได้นะคะประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็ท่านใดอยากจะ ให้อาจารย์ตรวจเช็คดวงชะตานะคะหรืออยากจะเรียนนะคะก็ติดต่อมาที่หมายเลขนี้นะคะนะติดอยากจะให้อาจารย์ต่ายช่วยเช็คดวงชะตาให้หน่อยพักนี้พักหลังเป็นไรก็ไม่รู้คดีความฟ้องร้องมากมายเหลือเกินหนี้สินล้นล้นพ้นตัวเศรษฐกิจมันไม่ดีเลยหรือเบอร์โทรศัพท์เรามีปัญหาอ่ะอันนี้แหละค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะตรวจเช็คเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะว่าเบอร์ที่คุณใช้อยู่ดีหรือไม่ดีนะคะเป็นต้นเหตุของปัญหาต่างๆที่ตามมาหรือไม่นะคะประมาณนั้นเนาะนะคะบางคนบอกว่าอาจารย์ทำไมแทงหัวเฉียดไปเฉียดมาก็มันมีคู่สองเจ็ดอ่าใครมีสองเจ็ดพึงระวังไว้นะ ทำไมถึงมีปัญหาเรื่องของความรักไม่ลงตัวอ่าเจ็ดหกง่ายเออเนาะมันมีหลายคู่จำนวนเยอะมากมายนะคะเออท่านใดที่มีเลขศูนย์พึงระวังไว้ด้วยละกันนะคะไม่รอด <laughs> ว่าไปเนาะนะคะแล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าศูนย์ยังน่าจะยังอยู่นะคะท่านใดที่ยังยังไปแผงก็เตรียมซื้อเลาะศูนย์ไว้หน่อยก็ดีนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูจะโคจรจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภในวันที่เจ็ดกรกฎาคมเนาะนะคะก็ไปดูเอาเนาะก็มีโอกาสของการที่จะออกไหมมีเพราะท้องแก่จัดนะคะมีโอกาสที่จะคลอดลูกละเนาะท่านใดอยากจะได้ก็รีบไปซื้อๆซะนะคะมีโอกาสอยู่ นะรอบวันที่หนึ่งอาจารย์ว่าน่ายังยังมีอยู่นะ นะไม่น่าจะทอดทิ้งกันเนาะเนาะประมาณนั้นนะคะเหมือนต่อรองกันยังไงก็ไม่รู้โอเคค่ะนะคะท่านใดอยากจะเข้า วี พี ก็สามารถสมัครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าขอดูรูปเนอะแต่ถ้าท่านใดอยากจะเรียนอยากจะอะไรก็ตามสามารถกิ้งกังกันเข้ามาได้ค่ะตอนนี้ขอเปิดเปิดเป็นการสอนส่วนตัวก่อนยังไม่เปิดกลุ่มนะคะเพราะว่ามีสภาวะในเรื่องของโควิดที่ยังไม่ ยังไม่ไม่จบแต่คาดว่าเมื่อดาวมฤตยูย้ายแล้วทุกอย่างถึงจะดีขึ้นนะคะต้องรออย่างนั้นเลยเรารอกันมาต้องสามปีเกือบสามปีแล้วอะรออีกนิดนะนะอีกไม่กี่วันเองเนาะให้มันลูกไปนะคะประมาณนั้นก็บอกว่าทายอาเพศทายมฤตยูโอ้โหสร้างความบรรลัยโลกให้กับชีวิตโลกจริงๆนะคะเศรษฐกิจเอ่ยการเงินเอ่ยเชื้อโรคเอ่ยสุขภาพเอ่ยล่ำ ย่ำแย่กันเป็นตามๆกันแล้วบางคนก็สูญเสียจากการ จากเรื่องของโรคโควิดไปด้วยนะคะก็ต้องเสียใจด้วยนะคะแล้วก็ ท่านใดก็ยังไม่ต้องอย่าเพิ่งชะล่าใจอู้มาเลยดาวมฤตยูย้ายแล้วอย่าเพิ่งชะล่าใจยังไงปิดแมสไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยให้มั่นใจแต่ว่าโรคพวกนี้มันจะซึมซับแล้วก็หายไปนะคะประมาณนั้นเลย <laughs> นะจ๊ะซีบอกให้เนาะก็อาจจะใช้เวลาเยอะแล้วนะคะอาจจะต้อง bye bye นะคะท่านใดอยากให้อาจารย์ทำอะไรก็แจ้งให้ทราบได้นะคะส่วนเรื่องของงานบุญก็ยังมีไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ยังชะลอชะลอกันอยู่ส่วนเรื่องของวัด คองคูนะคะเราก็ได้ทำป้ายไปติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่เดี๋ยวรอรอบใหญ่เห็นท่านบอกว่าจะทำมังกรด้วยเดี๋ยวทำรอบใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็จะทำ before after ให้ดูว่าจากอดีตไปจนถึงปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นในสิ่งที่เราพวกเราเข้าไปทำกันนะคะประมาณนั้น เห็นแล้วชื่นใจนะคะประมาณนั้นเลยเนาะโอเคค่ะส่วนวัดเขากวด ใกล้ๆจะทำการหล่อพระแล้วนะคะท่านใดอยากจะร่วมหล่อพระกับอาจารย์แต่ก็ขอเชิญได้นะคะประมาณนั้นเนาะก็ อ่าวันนี้บ๊ายบายดีกว่านะคะก็พบกับอาจารย์ใหม่ทุกครั้งแต่อย่าลืมสิ่งที่เราขอกันอยู่เรื่อยๆคือกดไลค์กดไลค์กดไลค์นะคะเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับพวกเราทุกคนนะคะได้มีกำลังใจผลิตผลงานอะไรดีๆเด่นๆออกมาให้ชื่นใจกันนะคะและกดแชร์เป็นสัญลักษณ์บอกบุญเพื่อให้ทุกคนได้มีหนทางในการแก้ไขแก้ไขปัญหาปัญหาเรื่องของหนี้สินต่างๆเงินทองได้มีแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันไปนะคะและกดติดตามหรือ subscribe นะคะมันจะขึ้นระฆังตึ้งตึ้งตึ้งสามลูกให้กดลูกบนสุดที่มีสองขีดกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าพวกเรามาแล้วเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามผลงานของพวกเราในครั้งต่อไปนี่นะคะโอเคพูดเยอะเหม็นขี้หน้าละไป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 อ่างั้นไปก็ได้ค่ะวันนี้คงอาจจะต้องบายบายขอให้ทุกคนโชคดีรวยรวยเฮงเฮงและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้ราตรีสวัสดิ์เอ้ยไม่ใช่สวัสดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย